สวัสดีครับ วันนี้นะครับ พาเพื่อนๆนะครับไปชมเหรียญนะครับ เป็นเหรียญของหลวงพ่อสุดนะครับ วัดกาหลงนะครับ ก็จะเป็นปีสองหนึ่งนะครับ เป็นเสือน้อยนะครับ เป็นเหรียญเสือน้อย วันนี้ผมมีเหรียญมาให้ชมสองเหรียญนะครับ ก็จะเป็นเหรียญแท้ทั้งคู่นะครับ ผมเคยเจอพระเก๊นะครับ แต่ว่าไม่ได้จับมานะครับ เพราะเขาปล่อยราคาค่อนข้างที่จะแพงนะครับ เลยไม่ได้ซื้อมาเพื่อเป็นให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็วันนี้เลยเอาเหรียญแท้มาให้ดูนะครับ ว่าให้ดูเหรียญแท้ไปเลยนะครับ ว่าจะได้จดจำลักษณะของเหรียญแท้ได้ด้วยนะครับ อ่า วันนี้ผมจะให้ดูนะครับ วันนี้ก็เป็นมีสองเหรียญนะครับ จะให้ดูว่าเหรียญแท้เนี่ยไม่ได้แตกต่างกันนะครับ สองเหรียญนี้นะครับ อ่ะ ให้ดูนะครับ ดูแรกเหรียญแรกก่อนนะครับ เป็นเหรียญที่ทันหลวงพ่อนะครับ พุทธคุณสูงเลยนะ หลวงพ่อสุดนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นสภาพค่อนข้างที่จะสึกหน่อยนะครับ ไม่ได้สวยมาก นี่นะ นะครับ เอาเหรียญสวย นี่ครับ เป็นเสือน้อยนะครับ เป็นยันตะกร้อครับข้างหลังนี่นะ เท่าที่ผมสังเกตนะครับ ถ้าเหรียญเก๊เนี่ยบริเวณสันขอบเนี่ยจะเป็นรอยตะไบนะครับ แต่ถ้าเป็นพระแท้เนี่ยจะเรียบตึงนะครับ จะเรียบตึง นี่นะ เรียบตึงแบบในในในคลิปเลยนะครับ เรียบตึงเลย เรียบตึงมากนะครับ นี่มีความเป็นธรรมชาติชัดเจนเลยนะครับ หูเจาะนี่นะ หูเจาะเป็นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดู หูเจาะไม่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 กวงนะครับ ไม่ไม่ได้ไม่ได้ใหญ่นะครับ นี่นะ เป็นธรรมชาตินะครับ มีปิ้นนิดเดียวนะครับ ปิ้นทะลุหลังมาหน่อยเดียวนี่นะครับ อ่า หูเจาะไม่ซ้อน ถ้าหูเจาะซ้อนเหมือนมีรอยเจาะซ้ำนะครับ อันนั้นเปอร์เซ็นต์เก๊สูงเลยนะ นี่นะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ นี่ บริเวณสันขอบเนี่ยมันจะเรียบตึง แต่ว่าจะเป็นค่อนข้างที่จะเป็นกระกระนะครับ นี่นะ อ่ะ เป็นกระขึ้นนะครับ เป็นผดๆนะครับ นี่นะ จะขึ้นเหมือนกันทั้งสองเหรียญเลย เดี๋ยวให้ดู นี่ครับ นี่นะ เป็นกะกะนะครับ นี่นะ สันขอบเหรียญนะครับ เดี๋ยวให้ดูขอบเหรียญขอบตัดนะครับ ตัวตัวตัดนะ สองเหรียญเนี่ย ตัวตัดเดียวกันเลยนะครับ คู่นี้นะ ตัวตัดเดียวกันเลยนะครับ นี่ ตัวตัดไม่คมมากนะครับ นี่ตัดไม่ขาดขาดไม่หมดนะครับ จะเป็นตัวตัด ที่ขาดไม่หมด นี่นะ จะเป็นหยาบครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ละเอียดครึ่งหนึ่งนี่นะครับ เนี่ยตรงกันเป๊ะเลยเห็นไหมนะครับ ถ้าเป็นตัดแบบทีเดียวขาดเนี่ย เก๊เลยนะครับ ถ้าตัวตัดแบบคมอ่ะ ตัวตัดคมนี่คือเก๊เลยนะรุ่นนี้นะครับ ตัวนี้ตัวตัดหยาบครึ่งละเอียดครึ่งนะครับ นี่นะ ต้องตรงกันนะครับ นี่ครับ ฟันตรงกันทุกทุกทุกจุดนะครับ นี่นะ ผมไม่มั่นใจเท่าไหร่นะว่ามี การแยกบล็อกเล่นหลายบล็อกนะนะครับ จริงๆแล้วแต่ว่า ผมก็ไม่ค่อยถนัดนะครับ เรื่องแยกบล็อกนะครับ รู้แค่ว่าดูแท้เก๊เท่านั้นนะครับ นี่นะ นี่ ดูตรงสังเกตตรงตรงรอยหูบนนะครับ นี่นะ จะเป็นรอยนี่นะฮะ ตัวตัดนะครับ นี่ เหมือนเหมือนกัน จดจำให้แม่นนะครับ ลักษณะของพระแท้นี่นะครับ ถ้าผมได้เหรียญอะไรมาที่เป็นเหรียญได้มาสองเหรียญเนี่ยผมจะทำคลิปให้ดูนะครับ เพื่อ จะได้ไว้เปรียบเทียบนะครับ ว่าพระแท้เป็นรูปแบบอย่างนี้นะครับ นี่ดูด้านหลัง นี่นะครับ ยันเนี่ย เขาเรียกว่าคมชัดนะครับ ไม่ตื้นเบอร์นะ ไม่ตื้นเบอร์ ยันฟอนต์ตัวอักษรเนี่ย ไม่ตื้นเบอร์เห็นไหมนะครับ มีความคม มีความคมมากนะครับ นี่ มีความคมไปดูด้านหน้านะต่อนะครับ นี่นะ นี่ ยันหน้าหลวงพ่อต้องไม่ผิดเพี้ยนนะครับ นี่แบบนี้นะครับ เนี่ยสวยๆเลย ยัน ยันสูงนะครับ ยันสูง ยันนูนชัดเจนนี่นะ ไม่ตื้นเบอร์นะครับ องค์หลวงพ่อไม่ตื้นเบอร์ ใบหน้าชัดเจนเนี่ยพิจารณาแท้เก๊นะครับ จะได้พิจารณาได้ด้วยตัวเองนะครับอ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับอ่ะดูขอบตัดอีกทีนึงขอบตัดนี่สำคัญมากนะครับ ทุกอย่างทำได้หมดนะครับ เดี๋ยวนี้นะถอดพิมพ์ได้หมดนะครับ แต่ว่า ตัวของ สันขอบเนี่ยยังทำไม่ค่อยได้นะครับ ของเก๊ยังทำไม่เหมือนนี่นะครับ ขอบเหรียญยังสำคัญที่สุดนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้พาไปดูเหรียญหลวงพ่อสุดนะครับ อ่า ขอบคุณมากครับ